สวัสดีค่ะ ผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ฝากกดติดตามช่อง My Classroom Channel ด้วยนะคะ กดเป็นเพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงชาวพุทธตัวอย่างนะคะ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เมื่ออายุได้ สิบสอง ปี ท่านบรรพชาเป็นสามเณร และศึกษาเล่าเรียนที่วัดอินทรวิหาร ต่อจากนั้นมาศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ต่อมาท่านได้มาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราชสุข ที่วัดมหาธาตุ และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งท่านมีอายุครบ ยี่สิบ ปีพอดี ต่อมารัชกาลที่สี่ ทรงมีพระบรมราชโองการให้มีพระธรรมกิติ และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาโปรดเกล้าให้ท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด แต่ชาวบ้านทั่วไปมักเรียกท่านว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี เป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงด้านการประพฤติปฏิบัติธรรม การแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ยังเป็นชาวพุทธตัวอย่างในด้านความเพียรพยายาม ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัย จนมีความรู้แตกฉานในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และนำมาเทศนาสั่งสอนประชาชนจนเป็นที่เคารพและศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วไปจนถึงปัจจุบันนี้ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดระฆังโฆสิตาราม เป็นเวลานานถึง ยี่สิบ ปี และท่านมรณภาพเมื่ออายุ แปดสิบสี่ ปี ที่วัดอินทรวิหาร แขวงบางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร คุณธรรมที่ได้จากการศึกษาประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ที่น้องๆ ผู้ฟังทุกคนควรนำมาเป็นแบบอย่าง ได้แก่ ความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่เยาว์วัยของท่าน การหมั่นศึกษาหลักธรรม และมีความเมตตานำหลักธรรมนั้นมาเทศนาสั่งสอนประชาชน